เมื่อเจอคนบูสไมค์ใน Valorant
เอ้ย สวย
เออ
เราจะเจอคนปกติสักคนไหมอะ
เฮ้ยข้างบนมา
จัดการนี้
อ้าวอ้าวจะแข่งบูทไมค์กับกูเหรอ อ้าว จะแข่งบูทแบบกูไม่มีทางหรอก
ฝั่งเรา
อาจารย์ตอนนี้กูปิดเสียงฟินิกซ์ไปแล้วเสียงหูระเบิดเกิน
เออจริง
Where you from, Phoenix?
I'm from Malaysia.
I'm from Thailand. Saya dari Thai.
เฮ้ยแปลว่าอะไรอ่ะ
How to say nice in Malaysia?
Terbaik.
Terbaik.
Yes, yes.
Terbaik. Can you say สวย
สวย
Yeah, สวย is mean like nice in game.
Oh.
อุ้ยอยู่นู่น
เอ้ย
สวย
สวย
Yeah.
Yes, man. Yeah.
Yeah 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 <laughs> Yes แม่อะไรนะ
แม่
Oh, nice skin, man.
Can you say มันมาแล้ว
Mama Leo.
Yeah, and you like scream มันมาแล้ว
Mama Leo.
Yeah.
อยู่มีสองตัวจ้า
สุดท้ายอยู่นี่
อันนี้อยู่ไกลๆอ่ะ
สบายเพื่อน
Yeah.
โอ้ยอะไรขนาดนั้นอ่ะยอดสิบสามศูนย์นะ
Yeah เฟเด็กกูละชอบจริงๆเลย เจอคนพูดไม่เหมือนกันเนี่ย ดีใจจริงๆ
ถามเพื่อนยังว่าชอบไหม